วันนี้ทางด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดนะครับ ได้มาร่วมกันประกอบพิธีทำบุญทางพระพุทธศาสนาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับทั้งครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามที่ได้เสียชีวิตไป โดยก่อนการประกอบพิธีได้มีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต 1 นาที รัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประกอบพิธีทางศาสนาครั้งนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการพร้อมกันกับทุกเขตการศึกษาทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจากจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วเนี่ยก็ขอให้ช่วยคุ้มครองนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บและยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลให้ปลอดภัยให้หายดีด้วย ส่วนมาตรการความปลอดภัยเพิ่มเติมในกรณีที่สถานศึกษามีความจำเป็นต้องไปทัศนศึกษาหลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งให้งดไว้ก่อนแล้วนะยกเว้นว่ามีความจำเป็นเนี่ยก็อนุญาตแต่ว่าจะต้องเข้มงวด รัฐมนตรีย้ำนะครับว่าสั่งการให้ทุกเขตการศึกษาทุกโรงเรียนเนี่ยทำหนังสือถึงกรมการขนส่งพื้นที่ ขอความร่วมมือขนส่งมาตรวจสภาพรถนะแล้วก็ออกเป็นใบรับรองรถคันที่จะใช้ทัศนศึกษาให้ก่อนที่จะไปจริง ลองฟังเสียงดูครับ
ทำหนังสือไปถึงหน่วยในสังกัดทั้งหมดนะครับในการดำเนินการก็คือว่า ในการที่จะดำเนินการต่อไปเนี่ยก็ขอให้รถเนี่ยไปให้กรมการขนส่งตรวจสภาพก่อน หรือกรมมีหนังสือรับรองจากกรมการขนส่งมาว่ารถมีความสภาพพร้อมในการที่จะใช้ในการเดินทาง นะครับในการดำเนินการ แล้วก็อีกประการหนึ่ง นะครับก็คือก่อนเดินทางก็ต้องให้ผู้ประกอบการ ดำเนินการคล้ายๆกับเครื่องบินนะครับในการที่จะ อธิบายวิธีการในการที่มีช่องทาง หลบหนีอย่างไรการเดินทางยังไงเวลาเกิดเหตุอย่างที่เกิดขึ้นจะต้องทำอย่างไรมีการซักซ้อมใช้ safety belt อย่างไรในการดำเนินการครับ